เรามาต่อกันเรื่องสมการเคมีอีกนิดนึงเนาะ จริงๆแล้วในสมการเคมีก็มีการ บอกสถานะของสารด้วยแล้วแต่แหละบางทีก็บอกบางทีก็ไม่บอก นะเราก็จะสังเกตนะว่ามี บางทีมีวงเล็บแล้วก็มีตัวอักษรภาษาอังกฤษอะไรบางอย่างนะอยู่ข้างตามหลังของสูตรเคมีต่างๆใช่ไหม ก็ความหมายก็ปกติก็จะมีอยู่ประมาณสี่ตัวนะ S คือย่อมาจาก solid บอกว่าเป็นของแข็ง นะ แล้วก็มี L บอกว่าเป็น liquid นะ มีสถานะเป็นของเหลวส่วน G บอกว่ามันเป็นแก๊ส แล้วก็อาจจะมีนี่ เอ คิว ในวงเล็บบอกว่ามันคือ aqueous solution หรือเป็นสารละลายที่อยู่ในน้ำ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นสมการการเผาไหม้ของแก๊สมีเทนอย่างเนี้ย แก๊สมีเทนทำปฏิกิริยากับออกซิเจนแก๊สได้คาร์บอนไดออกไซด์และไอน้ำด้วย เนาะนี่ไม่ใช่น้ำที่เป็นหยดน้ำธรรมดาเป็นไอระเหยออกมานะเพราะว่าเป็นอุณหภูมิสูง นะอุณหภูมิสูงอย่างนี้ก็คือให้เป็นไอน้ำออกมา หรือบางทีเราอาจจะสังเกตว่าเฮ้ยที่ข้างบนหรือข้างล่างของลูกศรก็ได้นะจริงๆแล้ว นะเครื่องหมายสามเหลี่ยมหรือเครื่องหมายเดลต้าเนี่ยเป็นการบอกว่าเป็นการให้ความร้อน จะอยู่บนข้างบนหรือข้างล่างลูกศรก็ได้เนาะหรือเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นหรอกว่าต้องเขียนเดลต้าบางทีก็เขียนอุณหภูมิไปเลยหกสิบองศา หนึ่งร้อยยี่สิบองศา หรือทำในอุณหภูมิต่ำอาจจะเขียนว่าลบแปดสิบองศาก็ได้ นะบางปฏิกิริยาทำที่อุณหภูมิติดลบนะลบสามสิบองศาเซลเซียสอย่างนี้เป็นต้นก็มีเหมือนกัน นะหรือบางทีอาจจะมี สารเคมีนะมีสูตรเคมีเขียนไว้เช่นกันจะข้างบนหรือข้างล่างของลูกศรก็ได้มันอาจจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาใช่ไหมเป็นสารไม่ใช่สารตั้งต้น ไม่ใช่สารผลิตภัณฑ์แต่ใส่เข้าไปเพื่อให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้น อันนี้ก็จะจะเป็นตัวอย่างที่พบได้บ่อยในสมการเคมี ทั่วๆไป อ่ะทีนี้มาถึงตัวอย่างที่ตอนนี้เรารู้จัก โมลแล้วเรารู้จักมวลโมเลกุล เรารู้จักสูตรเคมีรู้จักสมการเคมีเอออ่ะทีนี้เราจะมาเจอตัวอย่างที่ อาจารย์ชอบมากหมายถึงว่ามันเป็นตัวอย่างที่นักเคมีก็ทำกันจริงๆใช่ไหมอย่างเช่นเนี่ยเรามีสมการเคมีแบบนี้อยู่ นะว่าเราสามารถเอาสารตั้งต้นมาทำปฏิกิริยาแล้วได้สาร product คำถามคือ ถ้าเราต้องการสาร product สารผลิตภัณฑ์เนี่ยเราต้องการเท่านี้เราต้องเราต้องการสังเคราะห์มันออกมาปริมาณเท่านี้ ถามว่าเราจะต้องเอาสารตั้งต้นมาเท่าไหร่ เพื่อมาทำปฏิกิริยาแล้วจะได้สารผลิตภัณฑ์ ปริมาณที่เราต้องการใช่ไหมเช่นตัวอย่างนี้ใช่ไหมบอกว่าเนี่ยมีไนโตรเจนมอนอกไซด์ทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนแก๊ส แล้วก็จะได้ไนโตรเจนแก๊สกับน้ำออกมา เราต้องการผลิต เราต้องการสังเคราะห์เราใช้คำนี้ก็ได้เราต้องการสังเคราะห์ไนโตรเจนแก๊สสิบห้ากรัม ถามว่าเนี่ยเราจะต้องไปเอาสารตั้งต้นมามีสองตัวใช่ไหมต้องเอามาอย่างละเท่าไหร่ จึงจะทำปฏิกิริยากันแล้วได้สารตามที่เราต้องการ เนาะ อาจารย์ข้ามไปก่อนตรงนี้อาจารย์บอกว่านี่ไงเรามี เอ่อเรียกว่า วิธีการคิดอย่างนี้แล้วกัน สมการเคมี มีอัตราส่วนของการเข้าทำปฏิกิริยากันอยู่ใช่ไหมแต่เป็นอัตราส่วนโดยจำนวนโมล ทีนี้ ถามว่าในห้องปฏิบัติการในห้องแลบมันมีเครื่องวัดจำนวนโมลไหม ไม่มีนะไม่มีเครื่องวัดจำนวนโมลแต่เรามีเครื่องชั่ง ที่เราสามารถชั่งน้ำหนักของสารได้เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนนะระหว่างโมลกับกรัมและกรัมเป็นโมลอันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นนี่เลยตามหลักการของเขานี่แหละก็คือว่า ใช่ไหมไอช่องแรกนี่คือ mass ของสารฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็แล้วแต่อยากจะรู้ว่าถ้าเราต้องการสมมติว่าอันนี้เป็นฝั่งผลิตภัณฑ์ก็ได้หรือจะเป็น product หรือจะเป็นสารตั้งต้นก็ได้แหละ ถ้าเรามีน้ำหนักของสารอยู่เท่านี้ใช่ไหมเราก็ต้องไปเปลี่ยนให้เป็นโมลก่อน นะเสร็จแล้ว ออของสาร A ใช่ไหมได้จำนวนโมลของสาร A มาแล้วเราก็จะไปดูที่สมการเคมี ใช่ไหมไปดูที่สมการเคมีว่าแล้วระหว่างสาร A กับสาร B ที่เขาถามถึงเนี่ย นะมันมีอัตราส่วน molar ratio เป็นแบบไหนกัน ใช่ไหมเพื่อจะได้เปรียบเทียบกันได้แล้วเมื่อได้จำนวนโมลที่ถูกต้องแล้วจึงเปลี่ยนกลับให้เป็น มวลอีกทีหนึ่งเพราะนั่นคือสิ่งที่เราสามารถทำได้ในห้องแลบ เรามีเครื่องวัดน้ำหนักก็คือเครื่องชั่งนั่นเองใช่ไหมแต่เราไม่มีเครื่องวัดจำนวนโมลเนาะ เพราะฉะนั้น คำถามเดิมเนาะอาจารย์เอามาเขียนในสไลด์ใหม่ตรงนี้เรามีสมการเคมีอยู่แล้วโอเคเขาดุลมาให้เราด้วยเยี่ยมมากเลยประหยัดเวลาเราไปได้หน่อยหนึ่ง นะอ่ะทีนี้ โดยปกติอย่างที่บอกแล้วใช่ไหมว่าเขาต้องการอะไรนะไนโตรเจนแก๊สสิบห้ากรัม ต้องการต้องการอาจารย์เขียนไว้นิดหนึ่งก็ได้ ต้องการ ไนโตรเจนแก๊สสิบห้ากรัมเนาะ โอเค อ่ะทีนี้อย่างเมื่อกี้เราดูลำดับความคิดเราแล้วใช่ไหมว่าเราจะต้องเปลี่ยนจากกรัมนี่ให้เป็นโมลก่อน ซึ่งจะทำได้ก็ต้องเปลี่ยนต้องรู้มวลโมเลกุล มวลโมเลกุลเราก็ต้องอย่างแรกเลยเรามักจะหามวลโมเลกุล ของสารที่เกี่ยวข้องก่อน นะก็ ในนี้มีสูตรมีสารเคมีอยู่สี่ตัวแต่อาจารย์คิดว่าที่เราต้องการจริงๆมีแค่สามตัวเนาะ ไนโตรเจนมอนอกไซด์ นะเปิดตารางธาตุดู สิบสี่จุดศูนย์หนึ่งบวก สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ได้เป็น สามสิบจุดศูนย์หนึ่ง กรัมต่อโมล ไฮโดรเจนแก๊ส สองคูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปด ได้ สองจุดศูนย์หนึ่งหก กรัมต่อโมล แล้วก็ยังมีไนโตรเจนแก๊ส สองคูณกับ สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดศูนย์สอง กรัมต่อโมล อาจารย์จุดมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ใช่ไหม อ่ะ ทีนี้เราได้แล้ว ทีนี้เราก็ต้องการเปลี่ยน กรัมของไนโตรเจนเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการสิบห้ากรัมใช่ไหมมันคือกี่โมล เปลี่ยนกรัมให้เป็นโมล สำหรับสารที่เขากำหนดมาใช่ไหมก็คือของ ไนโตรเจนแก๊ส บอกว่าเรามีเราต้องการสิบห้ากรัมใช่ไหม มันคือกี่โมล อาจารย์บอกว่าคูณให้อัตราส่วนใช่ไหมต้องการให้หน่วยกรัมหายไป เอากรัมลงข้างล่างเราหน่วยโมลขึ้นข้างบน อาจารย์แอบโกงอย่างที่บอกไปแล้ว เสร็จแล้วก็ตัดหน่วยก่อนเลยได้ เห็นไหม เราบอกว่าหนึ่งโมลใช่ไหมของไนโตรเจนแก๊สหนักเท่าไหร่ ยี่สิบแปด จุดศูนย์สอง กดเครื่องเลขมาถ้าอาจารย์กดไม่ผิดมันจะได้ ศูนย์จุดห้าสามห้า โมล อ่าทีนี้เราไงต่อใช่ไหม เราก็บอกว่านี่คือสารที่เขาอยากจะสังเคราะห์ได้ต้องการ ศูนย์จุดห้าสามห้า โมล โอเคถามว่าแล้วมันจะต้อง แล้วมันจะต้องมาจากสารตั้งต้นเท่าไหร่ ก็กลับไปดูที่สมการเคมีใช่ไหมสองโมลของ เอ็น โอ ของไนโตรเจนมอนอกไซด์ จะให้หนึ่งโมลของไนโตรเจนแก๊ส โอเคนี่คือที่เราเรียนรู้ได้จากตัวสมการเคมีอาจารย์จะไฮไลท์เอาไว้ให้ ด้วยสีเหลือง เห็นไหม เลขสัมประสิทธิ์ของมันมีความหมายอะไรบ้าง ของไนโตรเจนแก๊สไม่มีให้ไฮไลท์เพราะมันคือหนึ่งใช่ไหม มันคือเลขหนึ่ง โอเค อ่ะทีนี้ ถ้าหลายคนไม่รู้ว่าแล้วมันเทียบมันคือการเทียบอัตรายางแหละเป็นการเทียบอัตราส่วน ถ้าหลายคนงงอาจารย์ก็จะเขียนให้แบบนี้ ใช่ไหมว่าเราต้องการ ศูนย์จุดห้า สามห้า โมล ของ ไนโตรเจนแก๊สเขียนให้ชัดเจนเลยใช่ไหม อยากจะรู้ว่าเราจะต้องใช้สารตั้งต้นตัวที่หนึ่งเท่าไหร่ ก็ให้คูณด้วยอัตราส่วนอีกเช่นกัน ใช่ไหมต้องการให้เราต้องการรู้จำนวนโมลของไนโตรเจนมอนอกไซด์ แปลว่าเราต้องเอาโมล ของไนโตรเจนมอนอกไซด์ขึ้นข้างบน แล้วเอาหน่วยโมลของไนโตรเจนแก๊สลงข้างล่างเพราะเราต้องการให้มันตัดกันเองใช่ไหมตรงนี้ นี่เขายาวอย่างนี้ แล้วตัวเลขความสัมพันธ์นี้เอามาจากตรงไหนก็ไปดูจากสมการเคมีที่ดุลแล้วใช่ไหม ดูเลยตัวเลขหน้า เอ็น โอ มีเลขสองอยู่ แล้วหน้าไนโตรเจนแก๊สมีเลขหนึ่ง ถึงบอกไม่เห็นใช่ไหม อ่ะแค่นั้นแหละ แล้วก็บอกว่านี่ไง ถ้าต้องการแก๊สไนโตรเจนสิบห้ากรัมหรือ ศูนย์จุดห้าสามห้า โมลแปลว่าเราจะต้องการตัวไนโตรเจนมอนอกไซด์นี้เท่าไหร่ก็กดเครื่องเลขมาจะได้เป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด โมล ของ เอ็น โอ เขียนให้ครบ เห็นไหม เหมือนกัน ถ้าเกิดเราทำด้วยวิธีเดียวกันกับสารตั้งต้นอีกหนึ่งตัวก็คือไฮโดรเจนแก๊ส ศูนย์จุดห้าสามห้า โมล ของ เอ็น ทู ใช่ไหมนี่คือสิ่งที่เขาต้องการ ถามว่าจะต้องมาจากสารตั้งต้นตัวที่สองก็คือไฮโดรเจนเนี่ยเท่าไหร่ เห็นไหมอาจารย์ก็ใส่หน่วยก่อนเหมือนเดิมอาจารย์โกงอาจารย์ตัดหน่วยไว้ก่อนเลย แล้วใส่ตัวเลขที่หลังใช่ไหมกลับไปดูสมการเคมีซึ่งมันเท่ากันอยู่ดีเป็นสองต่อหนึ่งเหมือนกัน นั่นก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด โมลของ ไฮโดรเจนแก๊ส มีค่าเดียวกันใช่ไหมอันนี้สังเกตได้เพราะว่าจำนวนโมลต้องเท่ากัน ของสารตั้งต้นสองตัวเพราะอัตราส่วนเป็นสองต่อสองหรือหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเอง เสร็จแล้วขั้นตอนที่เหลือก็คือเปลี่ยนโมลให้เป็นกรัมและ เหมือนเดิมใช่ไหมในห้องแลบเราไม่มีเครื่องวัดโมล เราต้องการสารเท่านี้โมลเราต้องเปลี่ยนให้เป็นกรัมก่อนแล้วไปชั่งน้ำหนักเอา นะ โอ้ย เขียนไม่ติด โอเคเปลี่ยนโมลให้เป็นกรัมเพราะฉะนั้น อของ เอ็น โอ เอ็น โอ เนาะมันบอกว่า หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด โมล คิดให้เป็นกรัมออกมาเราต้องเอาหน่วยโมลลงข้างล่าง เอาหน่วยกรัมขึ้นข้างบน นี่คือมวลโมเลกุลเนาะอัตราส่วนตรงนี้เราบอกว่าหนึ่งโมลของ เอ็น โอ จะหนักเท่าไหร่ สามสิบ จุดศูนย์หนึ่ง กรัม อ๋อลืมตัดหน่วยให้ ลืมตัดหน่วย เพราะฉะนั้นจะได้ น้ำหนักมาเป็นเท่าไหร่ สามสิบส สอง จุดหนึ่ง กรัมของ เอ็น โอ เขียนให้ครบหน่อย แล้วสารตั้งต้นอีกหนึ่งตัวก็คือไฮโดรเจนแก๊ส ใช่ไหมต้องการ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด โมลเท่ากัน แต่มวลโมเลกุลจะไม่เท่ากันแล้ว อ๋อจะตัดหน่วยก่อนเช่นเคย เนี่ยบอกว่า หนึ่ง โมลของไฮโดรเจนหนัก สองจุดศูนย์หนึ่งหก กดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วจะได้เป็น สองจุดหนึ่ง หก กรัม ไฮโดรเจนแก๊ส นี่คือคำตอบว่าถ้าเราต้องการไนโตรเจนแก๊ส สิบห้า กรัม เราจะต้องไปชั่งสารตั้งต้นมาเท่านี้นะเพื่อทำปฏิกิริยา นะจึงจะได้ตามที่เขาต้องการ หัวข้อถัดไปอันนี้น่าจะยากที่สุดแน่ๆเลย สำหรับบางคนสำหรับบางคนจะบอกว่าอันนี้เป็นหัวข้อที่ยากที่สุด มันคือเรื่องสารกำหนดปริมาณหรือ limiting reagent เนาะเราเอาตัวอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกับเคมีก่อนเลยแล้วกันเพื่อจะดูง่ายขึ้นเนาะเราบอกว่าเอา ถ้าเราบอกว่าสมมุตินะเราอยู่ในโลกสมมุติของเราว่า ในการสร้างบ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราจะต้องมีประตูหนึ่งบานกับหน้าต่างสี่บานจึงจะสร้างบ้านในหนึ่งหลัง โอเคประตูหนึ่งหน้าต่างสี่ จึงจะกลายเป็นบ้านเนาะอาจารย์แอบเขียนเหมือนเป็นสมการเคมีมาให้ตรงนี้ โอเค อ้าวทีนี้คำถามถ้าในโกดังสมมุติว่าอาจารย์เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างบ้าน แล้วอาจารย์ก็มีโกดังเก็บของอยู่ ในโกดังของอาจารย์มีวัตถุดิบดังต่อไปนี้ มีประตูสี่บานและหน้าต่างสิบสองบาน ถามว่าด้วยวัตถุดิบตรงนี้นะในโกดังที่อาจารย์มีอยู่จะสร้างบ้านได้มากสุดกี่หลัง เออมีสองช้อยให้เลือกระหว่างสามหลัง หรือสี่หลัง ถ้าอยู่ในคลาสอาจารย์ก็จะเล่นมุกว่าให้เธอส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาตอบคำถามได้ อันนี้คงไม่ใช่ไหมเออก็คำตอบคืออะไรคำตอบเฉลยไปแล้วหรือเปล่า คำตอบคือสร้างบ้านได้มากสุดเพียงแค่สามหลังเท่านั้นเออสามหลังเท่านั้น บอกว่าเอ๊ะคิดยังไงอ่ะเรามีประตูสี่บานน่าจะสร้างบ้านได้สี่หลังหรือเปล่าบอกไม่ใช่ นะเพราะว่าอะไรเพราะเราบอกว่านี่ไงเวลาเราจะสร้างบ้านเราก็จับคู่กันไปจับกลุ่มไปใช่ไหมประตูหนึ่งหน้าต่างสี่เอาไปสร้างบ้านหนึ่งหลัง ประตูหนึ่งหน้าต่างอีกสี่ไปสร้างบ้านหนึ่งหลัง ประตูหนึ่งหน้าหน้าต่างอีกสี่ไปสร้างบ้านหลังที่สามได้ปั๊บ ปรากฏว่าเฮ้ยหน้าต่างมันใช้หมดไปแล้วอ่ะ สิบสองบาน ประตูยังใช้ไม่หมดก็จริงนะประตูเหมือนจะบอกว่า น่าจะสร้างบ้านได้สี่นะ นะประตูสี่บานน่าจะสร้างบ้านได้สี่บานใช่ไหมปรากฏว่าไม่ หน้าต่าง ใช้หมดไปก่อน ใช่ไหมหรือเราก็จะบอกว่าหน้าต่างในกรณีนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าจะสร้างบ้านได้กี่หลังนั่นเอง เราก็จะบอกว่าเนี่ยหน้าต่างเป็นสารกำหนดปริมาณ ในกรณีนี้ โอเคอ้าวไม่เป็นไรอันนี้ยังไม่เกี่ยวข้องกับเคมีเอาไปดูของตัวอย่างเคมีดีกว่า เรามีสมการเคมีอยู่ดุลให้แล้วด้วย เป็นสมการการสังเคราะห์แก๊สแอมโมเนียจากไนโตรเจนแก๊สและไฮโดรเจนแก๊ส ดูอัตราส่วนของเลขสัมประสิทธิ์ก่อนเป็นยังไงหนึ่ง ต่อสาม ต่อสองใช่ไหมเออ อาจารย์ก็ลองอ่านดูอาจารย์บอกว่าถ้ามีถ้าเนาะสมมุติไว้ก่อน ถ้ามีไฮโดรเจนแก๊สหนึ่งโมเลกุลผสมอยู่กับไฮโดรเจนแก๊สสามโมเลกุล ก็จะได้แอมโมเนียสองโมเลกุลเลยใช่ไหมตามสมการที่เขียนเลยเราก็บอกว่านี่ไง reactant ทั้งหมดถูกเปลี่ยนไปเป็น product เป็นไปตามอัตราส่วนหนึ่งต่อสามต่อสองตามที่เขียนเลย คำถามคำถามอยู่นี่ อยู่นี่เนาะ คำถามแบบ ง่ายๆก่อน ถ้ามีไนโตรเจนห้าโมเลกุล ผสมอยู่กับไฮโดรเจนเก้าโมเลกุล ถามว่าแล้วจะได้แอมโมเนียเท่าไหร่ โอ้ บอกว่ามันก็มีวิธีคิดหลายแบบเนาะมีวิธีคิดหลายแบบเหมือนกัน อาจารย์บอกว่าให้แยกเป็นกรณีไปเลย ว่า ถ้าเราอย่างนี้บอกว่า ในสมการเคมีอันนี้ใช่ไหมมีสารตั้งต้นสองตัว ก็สมมติไปทีละตัวเลยว่าสมมติว่าในกรณีที่หนึ่ง อันนี้คือมีสารตั้งต้นสองตัวเนาะเราสมมติสองกรณี ขีดเส้นใต้ไว้ก่อน สารตั้งต้นสองชนิดให้สมมติสองกรณีขึ้นมาไปดูหน้าถัดไปสิ มีแบบที่หนึ่งเดี๋ยวมีแบบที่สองเลย แบบที่หนึ่งก่อน กรณีที่หนึ่ง เราก็มาเปรียบเทียบกันว่าถ้า อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะของแบบที่หนึ่ง ถ้าเราใช้ในไนโตรเจนแก๊สทั้งหมดห้าโมเลกุล เนื่องจากอัตราส่วนเป็นเท่าไหร่นะของสารตั้งต้น มันต้องเป็นหนึ่งต่อสาม ใช่ไหมถ้ามีไนโตรเจนห้าต้องมีไฮโดรเจน สิบห้าสิใช่ไหมถึงจะเป็นหนึ่งต่อสาม นะแต่วงเล็บไว้นิดหนึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวข้องเท่าไหร่ใช่ไหมแต่มันจะได้แอมโมเนียสิบโมเลกุล หรือกรณีที่สอง ถ้าใช้ไฮโดรเจนเก้าก็คือสารตัวที่สองนะถ้าใช้ไฮโดรเจนเก้าโมเลกุลทั้งหมดเก้าโมเลกุล นะอัตราส่วนเป็นสามต่อหนึ่งใช่ไหมเมื่อเทียบกับสารตั้งต้นตัวแรกก็แปลว่าจะต้องมีไนโตรเจนสามโมเลกุล เออซึ่งถ้าเอาต่อให้ครบก็จะแปลว่าในเคสที่สองนี้จะได้แอมโมเนียแค่หกโมเลกุล จะเห็นว่าในกรณีที่หนึ่ง มันจะต้องใช้ไฮโดรเจนแก๊สถึงสิบห้าใช่ไหมซึ่งมากกว่าที่เรามีอยู่เพราะโจทย์บอกว่า มีแค่เก้าเอง ใช่ไหมเราก็บอกว่ากรณีที่หนึ่งมันก็เลยจะเป็นไปไม่ได้ กรณีที่สองจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องว่า เออมันจะใช้ ไฮโดรเจนไปหมดเลย จะเป็นสารที่ถูกใช้หมดก่อน แล้วก็จะได้แอมโมเนียเพียงแค่หกโมเลกุลเท่านั้น แอมโมเนียนะสาร product นะ ได้สาร product เพียงแค่หกโมเลกุลเท่านั้น นะเราบอกว่านี่ไงไฮโดรเจนแก๊สถูกใช้หมดไปก่อนนะ เออ เอ้ามาดูแบบที่สองวิธีคิดแบบที่สอง นะ ง่ายๆเลย อันนี้ให้ดูสารตั้งต้นเพียงตัวใดตัวหนึ่งในแต่ละกรณี นะกรณีที่หนึ่งใช่ไหมเราก็ไปดูแค่สารตั้งต้นตัวที่หนึ่งเลยว่าเขาให้มาเท่าไหร่นะ เขาให้มาห้า ข้ามสารต้นอีกตัวไปเลยไปดูเลยว่าจะได้ product เท่าไหร่ ถ้ามีห้าให้ product แอมโมเนียก็ได้ถึงสิบโมเลกุลเนี่ย กรณีที่สองล่ะ ไปดูเฉพาะสารตั้งต้นตัวที่สอง ใช่ไหมเขาบอกว่ามีอยู่เก้าโมเลกุล นะอัตราส่วนไม่ไหร่นะสามต่อสองใช่ไหมแต่ว่าจะได้แอมโมเนียหกโมเลกุล ได้สิบกับได้หก แปลว่ากรณีที่ได้เยอะหรือเปล่าถึงจะถูกไม่ใช่ เราบอกว่ากรณีที่ให้ Product น้อยกว่าจะเป็นกรณีที่ถูกต้อง โอเค อ่ะเพราะฉะนั้นนี่อาจารย์ก็เขียนไปข้างล่างตรงนี้ว่า ดังนั้นไฮโดรเจนแก๊สเป็นสารกำหนดปริมาณ นะเพราะเป็นสารที่ถูกใช้หมดก่อน และมันจะให้ Product น้อยกว่า ในบรรดากรณีทั้งหลาย นะเพราะหมายความว่าจะมีสารตั้งต้นตัวใดตัวหนึ่งหมดไปก่อนไงจึงได้ Product น้อยที่สุด เธอลองคิดดูอย่างนี้ก็ได้ เนาะเวลาเราสังเคราะห์สารอะไรก็แล้วแต่หรือสร้างบ้านแบบเมื่อกี้ก็ได้ เราสร้างบ้านตอนแรกไม่มีบ้านอยู่เลยเป็นศูนย์ พอเริ่มสร้างมันก็จะได้เป็นหนึ่งหลังสองหลังสามหลังสี่หลังห้าหลัง แต่ถ้ามีสารตัวใดตัวหนึ่งหมดไปก่อน มันก็จะหยุดอยู่แค่นั้นใช่ไหม นั่นแหละก็เหมือนกับเคสเราแบ่งกรณีกันอย่างเงี้ย กรณีที่ให้ Product น้อยกว่าก็แปลว่ามันมีสารตัวใดตัวหนึ่งถูกใช้หมดไปแล้วแต่ว่ากรณีนั้นนั่นแหละเป็นกรณีที่ถูกต้อง โอเคนะมันจะต้องเป็นกรณีที่ให้ Product น้อยกว่า แล้วกรณีนั้นแหละไอสารต้นตัวนั้นน่ะจะเป็นสารกำหนดปริมาณ โอเค นะโอเคนะสารที่ถูกใช้หมดไปก่อนเรียกว่าสารกำหนดปริมาณ นะเนื่องจากจะเป็นสารที่กำหนดว่าจะให้สารผลิตภัณฑ์ได้เท่าไหร่ ส่วนสารที่เหลืออยู่นะสารตั้งต้นที่เหลือเรียกว่า excess นะ excess แปลว่ามีมากเกินพอ โอเค อ่ะทีนี้เผื่ออาจารย์ถามแบบซื่อๆเลยในข้อสอบสารกำหนดปริมาณคืออะไรเธอจะตอบได้ไหม จริงๆที่อาจารย์เขียนมาไม่ดีเท่าไหร่เนาะ อาจารย์ก็ต้องบอกว่า สารกำหนดปริมาณ ขออภัยที่เขียนเขียนสวยเขียนยากสารปริมาณคืออะไร ง่ายๆเลยเนาะตั้งสั้นๆมันคือสารตั้งต้น ที่ถูกใช้หมดก่อน จบ นี่คือนี่ควรจะเป็นนิยามแบบเบสิกที่สุด สารกำหนดปริมาณต้องเป็นสารตั้งต้นที่ถูกใช้หมดก่อน เน้นย้ำนะว่าสารตั้งต้น มันเคยมีแหละรุ่นพี่เธออ่ะ มีเนี่ยคำถามให้บอกอ้าวสารในปฏิกิริยาดังต่อไปนี้สารตัวใดเป็นสารกำหนดปริมาณ คือถ้าจะมีเซนส์หน่อยถ้าเกิดไม่รู้อะไรเลยก็ช่วยเดาสารตั้งต้นเนาะอย่าไปเดาสาร product โอเคป่ะ มันนั่นคือแบบโคตรไม่รู้อะไรเลยเวลาจะเดาคำตอบมาไปเดาสาร product มาซะงั้นไม่ใช่ เนี่ยสารกำหนดปริมาณต้องเป็นสารตั้งต้นอะตัวใดตัวหนึ่งในนั้นอะ ต้องเป็นสารตั้งต้นตัวใดตัวหนึ่งเนาะ เนี่ยอันนี้ก็ดูรูปก็ได้ ตัวอย่างเดิมนั่นแหละ เรามี ไนโตรเจนแก๊สเป็นวงกลมสีฟ้าเนาะ เนี่ย เอ็น ทู ใช่ไหม ในขณะที่ไอ้วงกลมส้มขาวนี้ก็จะเป็นไฮโดรเจน เห็นไหม แม้เวลามันทำปฏิกิริยามันก็จับกลุ่มกันหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสาม นะจับกลุ่มหนึ่งต่อสามกลุ่มหนึ่งมันจะให้แอมโมเนียสองตัว ใช่ไหมสุดท้ายไอ้สีส้มถูกใช้หมดไปแล้วอ่ะถูกจับกลุ่มไปเรียบร้อยแล้ว ใช้หมดไปแล้ว แต่ว่าสีส้มก็คือไฮโดรเจนแก๊สเป็นสารกำหนดปริมาณ ส่วนไอ้สีน้ำเงินที่เหลือ นะจะเป็น excess มันเหลืออยู่ใช่ไหมไม่ได้ถูกนำไปใช้ปฏิกิริยา